สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำการรวบรวมสายพันธุ์ Aglaonema สวยๆค่ะ และเขาก็กำลังออกดอกกันทุกต้นเลยนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างค่ะ ให้กับท่านที่กำลังคิดหาต้นไม้มาปลูกค่ะ เคล็ดลับสำหรับการออกดอกนะคะ คือนอกจากดินดีน้ำเหมาะสมแล้วนะคะ ก็ควรจะปลูกให้โดนแสงแดดค่ะ แต่ว่าไม่จัดมากนักนะคะ สถานที่ปลูกจะต้องโปร่งค่ะ มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ อันดับที่1ค่ะ ได้แก่อัญมณีขาวค่ะ ออกดอกถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ ต้นไม้ประดับล้ำค่าน่าปลูกตกแต่งบ้านแล้วก็จัดสวนนะคะ มีใบสีเขียว ลายขาวเป็นมัน มีดอกสีขาว มีกาบดอกสีเขียวน่ารักดีค่ะ เป็นไม้ประดับสายพันธุ์หนึ่งของ Aglaonema นะคะ เป็นไม้มงคลที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ และก็ความมั่งคั่งมั่งมีค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นพืชที่ช่วยฟอกอากาศ หรือว่าเพิ่มออกซิเจนที่ดีได้อีกด้วยนะคะ ควรปลูกด้วยดินร่วนที่ระบายน้ำดี รดน้ำวันละครั้งก็พอค่ะ เขาชอบแสงแดดรำไรค่ะ และชนิดที่2ค่ะ คือต้นรวยรายวันค่ะ เป็นไม้มงคลใบสวย ด้วยลายใบที่มีหลายสี จนนับไม่ถูกกันเลยนะคะ นิยมปลูกเพื่อเสริมมงคลให้กับร้านค้า บ้านเรือน หรือว่าจัดให้เป็นของขวัญนะคะ และนิยมปลูกไว้เพื่อประดับเพิ่มความสดชื่น สวยงาม เป็นไม้ในร่มชอบแสงแดดรำไรนะคะ ไม้มงคลเรียกทรัพย์นี้นะคะ ปลูกเลี้ยงง่ายมากๆค่ะ ลายใบเขียว ชมพู แดง ส้ม เหลือง ก้านใบสีชมพูน่ารักค่ะ Aglaonema รวยรายวันนี้นะคะ ต้นไม้พุ่มขนาดเล็ก อายุหลายปี ใบเดี่ยว เรียงเวียน รูปรี ปลายแหลม โคนมน ขอบใบเรียบค่ะ ใบหนาคล้ายแผ่นหนัง ค่อนข้างเรียบ เกลี้ยงเป็นมันค่ะ ก้านใบกลมเป็นร่อง สีชมพู กาบใบเป็นร่อง ห่อหุ้มลำต้น ลิ้นใบยาว แผ่กว้างไปตามความยาวของกาบใบ แผ่นใบสีเขียวอ่อน มาพร้อมกับลวดลายแปลกตา สวยงามหลากสีค่ะ เวลาใบแก่จะมีสีเขียวเข้มกระจายอยู่ทั่วใบนะคะ เส้นกลางใบจะเป็นสีชมพูค่ะ ใบอ่อนสีชมพูเกือบทั้งใบ เส้นกลางใบนูนเด่นชัดบริเวณโคนแล้วค่อยๆเล็กลงจนสุดปลายใบค่ะ มีดอกแล้วก็ออกดอกเป็นช่อแบบช่อเชิงลดค่ะ มีกาบห่อหุ้มสีเขียวแล้วก็ค่อยๆเผยให้เห็นดอกสีขาวนะคะ ออกบริเวณซอกใบ ซึ่งขณะนี้กำลังออกดอกรับโชคให้ถึง3ดอกในต้นเดียวกันเลยค่ะ เขาชอบดินร่วนระบายน้ำดี ต้องการน้ำปริมาณมากและชอบแสงแดดรำไรนะคะ ชนิดที่3นะคะก็คือต้นแสงเงินแสงทองค่ะ หรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าแก้วกาญจนา เป็นราชาแห่งไม้ประดับนะคะ ปลูกเป็นสิริมงคลส่งเสริมความเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์ในชีวิต แล้วก็ช่วยฟอกอากาศ ออกดอกสีขาวมีกาบดอกห่อหุ้ม สีขาวอมชมพูระเรื่อสวยมากนะคะ ต้นไม้ที่มีใบสวยงามนะคะ ใบมีสีเขียวขอบสีแดงอมชมพู สีสันสดใสงดงามสว่างไสวถูกใจมากๆค่ะ เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายมากนะคะ เหมาะที่จะปลูกตกแต่งภายในบ้าน ชอบแดดอ่อนๆ หรือว่าปลูกในร่มได้นะคะ หรือว่านำมาวางบนโต๊ะทำงาน หรือวางในห้องรับแขก ก็แล้วแต่ความชอบความเหมาะสมของแต่ละบ้านเลยนะคะ วิธีการปลูกให้ใช้ดินผสมกับกาบมะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง ใบจะสวยงามสมบูรณ์ค่ะ รดน้ำ 1-2 วันครั้ง ให้โดนแดดบ้างก็ได้ค่ะในช่วงเช้า อันดับที่ 4 ค่ะ คืออัญมณีชมพูค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ เป็นไม้มงคลที่มีความหมายดี สีสันสวยงาม เป็นไม้มงคล ไม้แห่งโชคลาภ สีใบจะเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูเข้มหรือบางครั้งก็ชมพูอ่อน สลับกับสีเขียวค่ะ แตกต่างกันไปในแต่ละต้นนะคะ ก้านใบมีสีเขียว แล้วก็มีดอกสีขาวค่ะ มีกาบดอกหุ้มสีเขียวนะคะ ชอบดินร่วน ระบายน้ำดี ต้องการน้ำปริมาณมาก แต่น้ำจะต้องไม่ขังนะคะ แล้วก็ชอบแสงแดดรำไรค่ะ ท่านผู้ชมที่ไม่เคยเห็นดอกของแต่ละสายพันธุ์ วันนี้ได้เห็นกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ